เพจฟุตบอล THAILIVE เพจฟุตบอลไทยสำหรับแฟนบอลทุกยุคทุกสมัยเอาใจใส่เรื่องราวข่าวสารพอเราเชื่อว่าพลังขับเคลื่อนฟุตบอลไทยจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีแฟนบอลตัวจริงเช่นคุณ กับช่วง THAILIVE Talk บอลไทย โดยวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมาตรฐานตัวชี้วัดของผู้ตัดสินในศึกไทยลีกจากการเพิ่งเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกผู้ตัดสินให้กลับมาเป็นรูปแบบเดิมนั่นคือการจับสลากเพื่อป้องกัน จากการเพิ่งเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกผู้ตัดสินให้กลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมนั่นคือการจับสลากเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการล็อกผลหรือการเป่าเอ็นเอไปหาทีมใดทีมหนึ่งซึ่งเอาเข้าจริงนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ดีแต่ก็ถูกหลายฝ่ายมองว่าไม่ใช่วิธีการเหมาะสมต่อการแก้ไขปัญหาผู้ตัดสินเลยแต่ก่อนจะรับชมคอนเทนต์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเพจฟุตบอลไทยทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันนะครับ หลังทางด้านของมาดามแป้งนวลพลัมซัมถูกยืนยันเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่เจ้าตัวก็ได้เริ่มต้นเดินหน้าแก้ไขปัญหาทันทีทันใดโดยหนึ่งในสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขก็คือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินฟุตบอลไทยลีกที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากตลอดช่วงสัปดาห์จากการเป่าผิดพลาดบ้างให้จุดโทษแบบงงๆบ้างหรือการแจกใบแดงชนิดค้านสายตาสโมสรดังนั้นทางสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยจึงมีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสำราญนวลมาให้มารับตำแหน่งประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินเพื่อแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ให้เกิดความโปร่งใสโดยการปรับวิธีการมาเป็นการจับสลากเลือกผู้ตัดสินที่เคยใช้มาตั้งแต่ยุคของท่านวรวีมะคุดีเมื่อปี 2556 โดยจะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลและทางสโมสรได้รับชมซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่โปร่งใสและขาวสะอาดแต่เอาเข้าจริงวิธีการนี้ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่กับยุคสมัยของโลกออนไลน์เพราะด้วยความที่เรื่องราวต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นจากการทำงานของตัวผู้ตัดสินเองมีภาพและคลิปเสียงแสดงลักษณะท่าทางเด่นชัดดังนั้นผู้ที่สมควรจะแก้ไขอาจจะไม่ใช่วิธีการจัดการหรือเปล่าแต่มันคือตัวของผู้ตัดสินเองที่ต้องแก้ไขตรงจุดนี้เพื่อให้เกิดมาตรฐานที่ดีต่อองค์กรมิฉะนั้นความผิดพลาดแบบเดิมก็จะตามมาราวกับเป็นการฉายหนังซ้ำผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกไม่จบไม่สิ้นกันเสียทีดังนั้นนะครับทางเราจึงอาจมองได้ว่าการจับสลากเลือกผู้ตัดสินแบบแรนดอมมันจึงไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องพอท้ายที่สุดต่อให้แรนดอมไปวันนี้ผู้ตัดสินคนนี้ได้มาตัดสินเกมคู่ใดแล้วแล้วถ้าผู้ตัดสินคนนั้นไม่มีประสบการณ์มากพอกฎกติกาไม่ผ่านการอบรมไม่ดีพอแล้วต้องมาเจอเกมที่ต้องตัดสินชี้ชะตาแชมป์กลุ่มบิ๊กแมตช์หรือการลุ้นหนีตกชั้นที่ต้องถูกกดดันตลอด 90 นาทีจากกลุ่มสโมสรและแฟนบอลมันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวของผู้ตัดสินเองว่าคุณยังไม่สามารถรับมือกับเกมแบบนี้ได้ดีพอแต่ทางสมาคมนะครับก็ยังส่งตัวผู้ตัดสินมาทำหน้าที่จากการใช้วิธีแรนดอมอีกแต่มันจะกระทบไปหาทางสมาคมเองว่าวิธีการแรนดอมของคุณนั้นมันไม่ได้ดีอย่างที่บอกไว้แต่แรกเลยเพราะอย่าลืมนะว่าสโมสรเขาลงทุนไปเยอะกับการซื้อนักเตะเสริมทีมเพื่อความสำเร็จระยะยาวแต่พอต้องมาเจอการตัดสินแบบไม่มีคุณภาพแบบนี้พวกเขาทั้งหมดเองจะมีความรู้สึกอย่างไร หากปัญหาพวกนี้ยังไม่จบไม่สิ้นเสียทีมันก็จะกลายเป็นว่าผู้ตัดสินนะครับก็จะถูกมองในแง่ร้ายไปอีกว่าคงเหมือนเดิมในเรื่องของการตัดสินที่แก้ไขไม่ขาดและไม่เคยให้โอกาสกับผู้ตัดสินรุ่นใหม่ได้แสดงฝีมือบนเวทีลีกสูงสุดเลยทั้งที่ทุกๆปีนะครับจะมีผู้ตัดสินหน้าใหม่ที่ถูกผลักดันขึ้นมาตัดสินไม่ว่าจะเวทีไทยลีก2ไทยลีก3หรือแม้กระทั่งลีกกึ่งอาชีพก็ไม่มีใครเลยครับที่แทบจะได้โอกาสพิสูจน์ตนเองเลยนั่นก็อาจจะมาจากความเป็นไปได้2อย่างคือ1นะครับผู้ตัดสินรุ่นใหม่อาจไม่ได้มาตรฐานที่ดีพอจากการตัดสินเกมลีกสูงสุดหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาถูกกลบโอกาสโดยผู้ตัดสินยุคเก่าที่อยู่มานานตัดสินเกมมาเยอะจนมองว่านี่คือแหล่งสร้างรายได้ของพวกเขาที่จะไม่ยอมให้ใครแย่งไปได้ดังนั้นจึงสรุปง่ายๆเลยครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับ2สิ่งคือ 1. ผู้ตัดสิน 2. สมาคมฟุตบอลไทยที่ต้องจับมือร่วมด้วยช่วยกันเพื่อแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือสิ่งที่เราก็เป็นกลไกชิ้นสำคัญต่อการยกระดับวงการผู้ตัดสินไปพร้อมกับการยกระดับวงการฟุตบอลไทยให้เติบโตไปสู่สายตาของคนทั้งโลกนั่นเองครับและเรื่องราวของ THAILIVE Talk บอลไทยในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของนักเตะสโมสรทีมใดพบกันได้กับช่วงเวลาใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ